ในค่ำคืนที่เมืองเงียบราวกับโลกหยุดหายใจ มีสามชายหนุ่มที่โชคชะตากำลังพาให้มาบรรจบกัน โดยเหตุผลที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ธีร์ ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม ผู้ใช้ชีวิตท่ามกลางความเหงา และแสงไฟที่ไม่เคยอบอุ่น เบื้องหลังดวงตานิ่งสงบนั้น มีหัวใจที่ยังรอคอยบางสิ่งมาปลุกให้ตื่น เขาคือนักวาดผู้ตามหาแสงที่จะเปลี่ยนโลกภายในของเขา ฟ้ารุจ เจ้าของบาร์ตัวเล็กที่อบอุ่นที่สุดในค่ำคืนไร้ดาว รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนจนทำให้ผู้คนลืมความเหนื่อยล้า แต่ใต้ความสดใสนั้น มีอดีตที่เขาอยากซ่อนไว้ตลอดชีวิต เขาคือท้องฟ้าที่พร้อมโอบรับทุกเงา แม้กระทั่งเงาของธีร์ และภาคภูมิ ชายผู้ถูกกลืนด้วยความมืดของอดีต แรงแค้น ความอิจฉา และความเจ็บปวดสะสมทำให้หัวใจเขาแข็งกระด้าง เขาคือพายุที่กำลังจะซัดเข้ามาในคืนอันสงบ พร้อมทำลายทุกอย่างที่ฟ้ารุจพยายามสร้างขึ้นใหม่ สามเส้นทางที่ต่างกันสุดขั้วกำลังจะมาบรรจบในเรื่องราวที่เต็มไปด้วยรัก ความเจ็บ และความลับของคืนไร้ดาว ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่า แสงจะตกลงที่ใคร และใครจะถูกความมืดกลืนหายไป